คลิปนี้จะเป็นวิธีการ Export งานฐานข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Zip นะครับ วิธีการนะครับให้ไปที่ คลิกไปที่ชื่อฐานข้อมูลเรานะครับผมคลิกไปที่ My Data นะครับ ข้อมูลจะต้องเป็นข้อมูลที่กรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับ ที่ต้องทำแบบนี้เพื่อเราจะได้มีฐานข้อมูลสำรองนะครับ ในกรณีที่โปรแกรมมันเสียนะครับ จะได้มีข้อมูลเพื่อที่จะมาใช้ในภายหลังได้นะครับ ให้ไปที่ My Data นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Export นะครับหัวข้อ Export ครับ แล้วคลิกไปที่ Custom Display นะครับ พอกดคลิก Custom ปุ๊บจะขึ้น Table ที่เราทำไว้ทั้งหมดนะครับมามันจะติ๊กถูกให้หมดเลยว่าเราจะเอา Structure โครงสร้างและข้อมูลทั้งหมดเอาออกมาให้เราทั้งหมดเลย ถัดมาให้เลือกเป็น Zipped นะครับ ช่องนี้เลือกเป็น Zipped นะครับ เสร็จแล้วก็กด Go นะครับ กด Go ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการโหลดข้อมูลลงมาให้เรานะครับ ข้อมูลเราอยู่ที่ไหนนะครับ มาโชว์โฟลเดอร์มา นี่ครับครูทำไว้หลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เป็นฐานข้อมูลของเรานะครับ ให้เอาตัวนี้อัพส่งใน Classroom นะครับ หรือใครจะเซฟใส่แฟลชไดรฟ์อัพเข้าไดรฟ์อะไรก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือข้อมูลที่เราจะใช้ในงานถัดไปนะครับ จะต้องทำการเก็บฐานข้อมูลสำรองฐานข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ในกรณีที่โปรแกรมมันเสียเราจะได้เอาตัวนี้เข้าไปใช้งานได้นะครับ